เทรลเลอร์ตัวอย่างเกมที่ดี มันจะบอกใบ้ถึงเรื่องราว เผยให้เห็น gameplay ที่น่าสนใจ และทิ้งปริศนาให้เราไปขบคิดต่อ ซึ่งมันก็เป็นการสร้างเรื่องราวสนุกๆให้กับแฟนๆ ให้มีการตีความอะไรต่างๆ เป็นสีสันสนุกๆ ก่อนเกมจะวางจำหน่าย แต่ว่ามันก็มีบางเกมนะครับที่ทางผู้พัฒนาอาจจะต้องการโชว์ฉากเด็ดๆ มันๆ มากเกินไป จนเผลอไปเปิดเผยจุดหักมุมสำคัญที่สุดของเกมออกมา เผยฉาก spoil ฉากดราม่า ทั้งที่ฉากพวกนั้นเนี่ยมันควรจะอยู่ในเกมมากกว่าอยู่ในตัวอย่าง มันคือเส้นบางๆ ระหว่างการโปรโมทที่น่าตื่นเต้น กับการ spoil เนื้อหา และทำลายอรรถรสในการเล่นไปอย่างย่อยยับ ในคลิปวิดีโอนี้พวกเรา G-Content จะพาทุกท่านไปย้อนดูกรณีศึกษาที่น่าจดจำที่สุด เกี่ยวกับตัวอย่างในวิดีโอเกมที่ spoil เนื้อเรื่องตัวเองจนหมดลุ้น ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และเนื้อหาคลิปวิดีโอต่อจากนี้มี spoil ผมจะทำ time skip เอาไว้สำหรับเกมที่คุณยังไม่ได้เล่นนะ เพื่อคุณจะได้ข้ามเนื้อหาบางเกม เพื่ออรรถรสในการเล่นเกมของคุณมากยิ่งขึ้น และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลย Cyberpunk 2077 การตายของแจ็คกี้ Cyberpunk 2077 เป็นเกมแอคชั่น Open World จากทาง CD Projekt Red ตัวเกมเป็นเกมแนวมุมมองบุคคลที่ 1 ที่มีฉากหลังเป็นเมืองไนท์ซิตี้ มหานครแห่งอนาคตที่หมกมุ่นอยู่กับอำนาจเสน่ห์ และการดัดแปลงร่างกาย ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นวี ทหารรับจ้างนอกกฎหมาย ที่เขาได้เข้าไปพัวพันในเรื่องราวใหญ่โตบางอย่าง ผู้เล่นจะได้สำรวจเมืองไนท์ซิตี้อันกว้างใหญ่ รับภารกิจต่างๆ ตัดสินใจในบทสนทนาที่ส่งผลต่อเนื้อเรื่อง และการต่อสู้ที่ใช้อาวุธปืน การลอบเร้น หรือความสามารถพิเศษจาก cyberware ที่ติดตั้งในร่างกาย ในช่วงตอนต้นของเกม วี ตัวละครเอก เราจะได้รู้จักและกลายเป็นเพื่อนซี้กับแจ็คกี้เวล เขาเป็นเหมือนพี่ชาย เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข เป็นคู่หูคนสำคัญในการไต่เต้าสู่วงการทหารรับจ้าง ภายในเมืองไนท์ซิตี้ ตัวเกมใช้เวลาช่วงบทนำหรือ prologue สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นกับแจ็คกี้ทำให้เรารู้สึกผูกพันและเชื่อใจเขา ซึ่งคนที่เล่นเกมนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าจุดจบของแจ็คกี้นะครับไม่สวยเลย แน่นอนว่ามันคงจะเป็นฉากที่สะเทือนอารมณ์ แต่ทว่าก่อนที่เกมนี้จะวางจำหน่ายประมาณ 2 ปี ทางผู้พัฒนาได้ทำการปล่อยตัวอย่างที่เป็นการเปิดเผยฉากแจ็คกี้ตายออกมาตรงๆ ทำให้ผู้เล่นที่เคยดู trailer นี้ไป พวกเขาก็จะรู้ว่าชะตากรรมของแจ็คกี้จุดจบแล้วมันจะเป็นยังไงตั้งแต่แรกเริ่ม ถึงแม้ว่าฉากนี้จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 3-4 ชั่วโมงแรกในเกม และเรื่องราวของ Night City มันก็มีมากขึ้นไปอีก แต่การรู้ว่าเพื่อนซี้คนแรกของเราจะต้องตาย มันก็เหมือนเป็นการดูหนังที่รู้ตอนจบอยู่แล้ว ความผูกพันในเกมที่พยายามสร้างขึ้นมา ถูกลดทอนความหมายลงไปอย่างน่าเสียดาย และโมเมนต์ที่ควรจะบีบคั้นหัวใจ ก็กลายเป็นแค่สิ่งที่รอให้มันเกิดขึ้นเท่านั้นเอง คิริวเป็นมะเร็ง จากเกม Like a Dragon Infinite Wealth Like a Dragon Infinite Wealth เป็นเกม JRPG ภาคต่อของซีรีส์ยากุซ่า พัฒนาโดยทาง Ryu Ga Gotoku Studio วางจำหน่ายออกมาในปี 2024 ซึ่งภายในเกมนี้นะครับจะมีตัวละครเอก 2 คน ก็คืออิจิบันคาสึกะ ตัวละครเอกในเกมยากุซ่า Like a Dragon และตัวละครในตำนานอย่างคิริวคาซึมะ ที่เป็นตัวละครเอกมาตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 6 โดยมีฉากหลังอยู่ที่ฮาวาย ต้องบอกก่อนว่าคาซึมะคิริวเขาคือตัวละครไอคอนของซีรีส์ยากุซ่า เขาคือมังกรแห่งโดจิมะในตำนานที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วน จริงๆเนี่ยเรื่องราวของเขาเนี่ยแทบจะจบลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้กลับมาอีกครั้งในภาค Infinite Wealth และเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งส่วนที่สะเทือนอารมณ์ที่สุดในเกม นั่นคือการเปิดเผยว่าเขาเนี่ยกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการทำงานในโรงงานนิวเคลียร์ในภาคก่อนๆ ซึ่งเนื้อเรื่องตัวนี้นะครับจะเป็นการเปิดเผยหลังจากที่เราเนี่ยเล่นไปแล้วประมาณ 7-8 ชั่วโมง มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า และก็ตลกร้ายมากๆ ที่ว่าตำนานที่แข็งแกร่งที่สุดก็ต้องพ่ายแพ้ต่อโชคชะตาและร่างกายของตัวเอง มันเป็นจุดหักมุมที่ทำให้ผู้เล่นช็อกและก็รู้สึกใจหายอย่างสุดซึ้ง แต่ทว่าทางผู้พัฒนากลับโยนระเบิดลูกนี้ทิ้งไปแบบฟรีๆเลยครับ เพราะว่าในตัวอย่าง Story Trailer ที่ปล่อยออกมาก่อนเกมวางจำหน่ายถึง 4 เดือน ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าคิริวเนี่ยครับมีสภาพที่อ่อนแอลง และเขาก็สารภาพกับตัวละครเอกอีกคนนึงว่าเขานะครับเป็นมะเร็ง ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าการเปิดเผยในเรื่องตรงนี้ มันเป็นการทำลายพล็อตเรื่องสำคัญของเกมเลยนะ แทนที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับความช็อกในตอนเล่นจริง พวกเขากลับต้องมานั่งรอว่าเมื่อไหร่ตัวเกมจะพูดถึงเรื่องที่พวกเขารู้อยู่แล้ว ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ เอลิสตายในเกม Final Fantasy 7 Final Fantasy 7 เป็นเกมแนว JRPG จากทาง Square วางจำหน่ายออกมาในปี 1997 บนเครื่อง PlayStation โดยตัวเกมภาคนี้เป็นเกมที่ปฏิวัติวงการด้วยกราฟิก 3 มิติ และเนื้อเรื่องที่ซับซ้อน ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Cloud Strife ทหารรับจ้างที่เข้าร่วมกับกลุ่มต่อต้านบริษัทชินระ โดยรูปแบบการเล่นจะเป็นเกมแนว RPG แบบ Turn Based ผู้เล่นจะได้สำรวจโลกที่น่าสนใจ การต่อสู้กับ monster และการติดตามเรื่องราวที่เข้มข้น ซึ่งถ้าหากว่าใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้ว่าตัวละครนางเอกอย่างเอลิส บทสรุปเรื่องราวของเธอนะครับก็ไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่าเธอนะครับเสียชีวิตจากการโดนเซฟิรอสสังหาร ซึ่งฉากการตายของเธอนะครับเป็นหนึ่งในฉากที่สะเทือนใจ และเป็นที่จดจำมากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการเกม มันเป็นจุดหักมุมที่ไม่มีใครคาดคิดสำหรับผู้เล่นในยุคนั้นมันคือประสบการณ์ที่ช็อกและบีบคั้นหัวใจอย่างแท้จริง ยกเว้นสำหรับผู้เล่นในอเมริกา ที่บางคนอาจจะโดน spoil เรื่องราวนี้ผ่านโฆษณาทางทีวี เพราะว่าในปี 1997 ทาง Square ได้ปล่อยโฆษณาทางโทรทัศน์ในอเมริกา ที่ได้โชว์ footage จากการตายของเอลิสที่เราจะได้เห็นอย่างชัดเจน มันคือฉากที่คลาวกำลังอุ้มร่างไร้วิญญาณของเธอ และค่อยๆวางในน้ำอย่างโศกเศร้า และที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ เสียงผู้บรรยายในโฆษณายังพูดประโยคที่ว่า เรื่องราวของความรักที่ไม่มีวันเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าในตอนนั้นตัวเกมยังไม่เคยถูกเปิดเผยออกมาว่าเอลิสจะตายจริงๆ แต่ผมเชื่อว่ามันก็คงมีคนที่สามารถตีความได้ ว่าสุดท้ายแล้วเอลิสคงจบไม่สวยแน่นอน ซึ่งถ้าหากว่าใครไม่เคยดูโฆษณานั้นก็แล้วไป แต่ถ้าหากว่าใครเคยดู มันคงจะเป็นการพรากหนึ่งใน moment ที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของคนคนนั้นไปเลยก็ได้ เคนถูกดัดแปลงเป็นสตรอกในเกม Quake 4 Quake 4 เป็นเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่ 1 พัฒนาโดยทาง Raven Software และ id Software วางจำหน่ายออกมาในปี 2005 โดยเนื้อเรื่องของเกม Quake 4 เป็นการสานต่อเรื่องราวของเกม Quake 2 ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นแมทธิวเคนนาวิกโยธินอวกาศที่เข้าร่วมในสงครามบุกโจมตีดาวบ้านเกิดของเผ่าพันธุ์ไซบอร์กสุดโหดที่เรียกว่าสต็อก ตัวเกมเป็นเกมเดินหน้ายิงแบบดั้งเดิมที่เน้นความรวดเร็วดุเดือด และใช้อาวุธได้หลากหลาย ซึ่งฉากที่น่าจดจำที่สุดของเกม Quake 4 ก็คือฉากที่ตัวเอกแมทธิวเคนถูกจับตัวได้และถูกลากเข้าไปในโรงงานแปรรูปของพวกสตรอก และเขานะครับก็ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นหุ่นยนต์สตรอกอันน่าสยดสยอง ร่างกายของเขาถูกเครื่องจักรฉีกทิ้ง ตัดแขนตัดขา และแทนที่ด้วยชิ้นส่วนจักรกลอย่างทารุณ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเกิดขึ้นในมุมมองบุคคลที่ 1 ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังถูกดัดแปลงเป็นอสูรกาย มันควรจะเป็นฉากที่ช็อกและสร้างความตื่นตระหนก สร้างความตกใจให้กับผู้เล่นอย่างมาก แต่ทว่าในฉากนี้นะครับถูกปล่อยออกมาใน trailer ในงาน E3 ปี 2005 ซึ่งก็ออกมาก่อนเกมวางจำหน่ายประมาณ 3 เดือน ผู้พัฒนาได้ทำการเปิดเผยเรื่องราวนี้ตั้งแต่ตัวอย่างแรกเลยครับ มันจะได้เห็นว่าตัวละครเอกนี้ถูกกลายเป็นสตรอกอย่างชัดเจน ซึ่งสำหรับคนที่เคยเล่นเกมในเกม Quake 2 มาก็คงจะช็อกเหมือนกันที่ตัวละครเอกของพวกเขาได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ แต่ผมมองว่าทางผู้พัฒนาก็คงตัดสินใจแล้ว เพราะว่าทางผู้พัฒนาคงอยากที่จะนำเสนอการต่อสู้แบบใหม่ที่ตัวละครเอกมีพลังของสตรอกซึ่งมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ใหม่มากในแฟรนไชส์ Quake เปิดตัวตัวละครเวอร์จิลในเกม Devil May Cry 5 Devil May Cry 5 เป็นเกมแอคชั่น Hack and Slash พัฒนาโดยทาง Capcom วางจำหน่ายออกมาในปี 2019 เกม Devil May Cry 5 คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของซีรีส์เกมแอคชั่นสุดมัน ผู้เล่นจะได้ควบคุมทั้ง 3 ตัวละครก็คือ เนโร ดันเต้ และตัวละครใหม่ลึกลับที่นามว่าวี เพื่อต่อสู้กับกองทัพปีศาจที่บุกมายังโลกมนุษย์ ตัวเกมเป็นเกมแอคชั่น Hack and Slash ความเร็วสูง ที่เน้นการทำคอมโบอย่างมีสไตล์ ผู้เล่นจะต้องผสมผสานการโจมตีระยะประชิด และความสามารถพิเศษเพื่อทำคะแนนคอมโบให้ได้สูงๆ โดยตลอดการโปรโมทเกม Devil May Cry 5 ก่อนเกมจะออก แฟนๆ ต่างคาดเดา และก็ตั้งทฤษฎีอย่างหนาหูว่าเวอร์จิล พี่ชายฝาแฝดคู่ปรับตลอดกาลของดันเต้จะกลับมาในเกมภาคนี้ไหม ซึ่งตอนนั้นทางตัวเกมยังไม่มีการเปิดตัวตัวละครเวอร์จิลออกมา และมันก็มีทฤษฎีต่างๆที่แฟนๆก็เชื่อกันว่าเวอร์จิลอาจจะกลับมาก็ได้ ซึ่งความลุ้นระทึกนี้ควรจะเก็บไว้จนถึงตอนที่ผู้เล่นได้สัมผัสในเกมจริงๆ มีการเปิดเผยจริงๆก็ได้ แต่ทว่าในตัวอย่างสุดท้ายก่อนเกมวางจำหน่าย ที่ทางผู้พัฒนาปล่อยออกมาก่อนเกมออกเพียงแค่สัปดาห์เดียว ทาง Capcom ตัดสินใจที่จะไม่เล่นกับความรู้สึกแฟนๆอีกต่อไป พวกเขาเนี่ยโชว์ให้เห็นเวอร์จิลแบบเต็มๆเลยครับ ในตัวอย่างมีการแสดงใบหน้าของเขาอย่างชัดเจน เขายืนหันหลังและค่อยๆหันหน้ามามอง ถึงแม้ Capcom จะใส่คำเตือนว่าในตัวอย่างนี้มีการ spoil ภายใต้คลิปบน YouTube ของคลิปนั้น แต่มันก็มีน้อยคนนะครับที่จะอ่าน และก็คงตื่นเต้นกับ trailer ใหม่แน่ๆ ซึ่งให้มองมุมแฟนๆ มันคงเป็นการตัดสินใจของผู้พัฒนาที่แฟนๆผิดหวังอย่างยิ่ง แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันคงเป็นเรื่องของการตลาดนะครับ เพราะว่าตัวละครเวอร์จิลก็เป็นตัวละครที่แฟนๆชื่นชอบ เป็นตัวละครสำคัญถึงแม้ว่าคนที่ไม่ได้ชอบเกมอย่าง Devil May Cry ก็ต้องรู้จักตัวละครนี้ ซึ่งการเปิดเผยตัวละครนี้ออกมาในช่วง trailer สุดท้าย มันก็เป็นเหมือนการกระตุ้นยอดขาย เป็นการตลาดโค้งสุดท้ายของผู้พัฒนา เพื่อทำให้ผู้คนรู้สึกอยากซื้อเกมนี้มากขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นในแง่ของแฟนๆ พวกเขาก็คงจะคิดว่าแหมไปเซอร์ไพรส์ตอนที่เกมออกเลยดีกว่า ตัวละครเอกใช้พลังดึงยาน Star Destroyer ในเกม Star Wars The Force Unleashed Star Wars The Force Unleashed เป็นเกมแอคชั่น Hack and Slash พัฒนาโดยทาง LucasArts วางจำหน่ายออกมาในปี 2008 ตัวเกมเป็นเกมแอคชั่นฟาดฟันสุดมัน ที่เน้นการใช้พลัง Force อย่างสะใจ ผู้เล่นสามารถยกพลัง ผลัก ปล่อยสายฟ้า หรือขว้างปาสิ่งของและศัตรูได้อย่างอิสระ เนื้อเรื่องของเกมจะติดตามเรื่องราวของ Star Killer ศิษย์ลับของ Darth Vader ที่เขาสามารถควบคุมพลัง Force ได้อย่างรุนแรง และทรงพลังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในจักรวาล Star Wars โดยฉากที่เป็นไอคอนและเป็นที่น่าจดจำมากที่สุดของเกม The Force Unleashed ก็คือฉากที่ Star Killer ตัวละครเอกของเรา ใช้พลัง Force ทั้งหมดที่มี ดึงยานรบขนาดยักษ์ อย่างยาน Imperial Star Destroyer ให้ตกลงมาจากท้องฟ้า มันเป็นฉากที่แสดงให้เห็นถึงพลังอันมหาศาลของตัวละครนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุด ว่าตัวละครนี้มีพลังที่กล้าแกร่งขนาดไหน มันเป็นโมเมนต์ที่จะทำให้ผู้เล่นต้องอ้าปากค้างด้วยความทึ่ง ถ้าหากว่าพวกเขาไม่เคยเห็นมันมาก่อนในตัวอย่าง ใช่แล้วครับ ทางผู้พัฒนาอย่าง LucasArts ตัดสินใจนำฉากที่ยิ่งใหญ่นี้ของเกม มาใส่เอาไว้ใน teaser ตัวอย่างของเกมนี้ ซึ่งมันค่อนข้างน่าเสียดายมากเลยครับ มันกลายเป็นว่าโมเมนต์ที่คุณควรจะว้าวที่สุด กลับกลายเป็นแค่การ checklist ว่าเรามาถึงฉากนั้นแล้ว ฉากที่เคยปรากฏในตัวอย่างมาก่อน แม้เราจะเข้าใจว่าเหตุผลที่ผู้พัฒนาโชว์ฉากนี้ เพราะทางทีมงานจะโชว์ให้เห็นว่าเกมนี้จะยกระดับการใช้พลัง Force ไปอีกขั้น แต่การเลือกใช้ฉากพีคที่สุดมาเป็นเครื่องมือทางการตลาด มันก็ได้ลดทอนฉากที่ยิ่งใหญ่ของมันไปอย่างน่าเสียดาย เราจะเห็นได้ว่าความต้องการที่จะสร้างความฮือฮาในบางครั้ง มันก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายประสบการณ์ของผู้เล่นได้เช่นกัน มันคือดาบสองคมครับที่ทางทีมการตลาดต้องใช้มันอย่างระมัดระวัง แล้วคุณล่ะครับเคยเจอการ spoil จากตัวอย่างไหน ที่มันทำให้คุณรู้สึกเซ็งที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์เล่าเรื่องราวให้เราฟังข้างล่างนี้ได้เลยครับ และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่น่าสนใจครั้งต่อไปครับ และในคลิปวิดีโอนี้ก็ผมบาส G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ